ครับสวัสดีครับที่รับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข่าวเด่นประเด็นร้อนนะฮะกับแบบวงการของเล่นนะจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องก็คือถูกหลอกนั่นเอง <laughs> ก็เราพูดถึงเจ้าตัวนี้นี่ RX 78นะครับ QMSV นะเวอร์ชัน McDonald นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือSD Gundam นะครับที่แถมมากับ ของเล่น McDonald นะที่ประเทศจีนนะ ตัวนี้ก็ ที่เมืองจีนเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาขายกันชุดเท่าไหร่นะมันมากับชุด อะไรนะแม็ก ที่เป็นมันมีอะไรวะ เบอร์เกอร์เนื้อแองกัสเนี่ยเขาจะมีบอกนะ ว่าขายกับเนี่ยแองกัส เบอร์เกอร์แองกัสเนื้อแองกัสอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าสั่งชุดเนี้ยจะได้รับเจ้าตัวนี้มาด้วยอะไรเงี้ยก็ฮิตเห็น ก็คือฮากันอยู่ในโซเชียลอยู่พักหนึ่งเลยนะทีเนี้ยมันก็จะมีเขาก็จะมีเหมือนกับแบบให้ สั่งซื้อได้นะที่เมืองไทยอะไรเงี้ยสั่งแบบคนไทยก็ไปซื้อกว้านซื้อกันมาอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมก็ไปเจอในกลุ่มนะครับขายของเล่นนะที่ใน Facebook นะแล้วก็เลยสั่งมา ด้วยความที่เราเห็นว่ามันราคามันถูกกว่าท้องตลาดนิดหน่อยนะท้องตลาดมันจะอยู่ที่ประมาณ500บวกๆนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะว่าร้านไหนขายราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็ ตัวนี้ผมได้มาต่ำกว่า500เพราะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือมันมี reproduct วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยสั่งตัวนี้มา ปรากฏว่า ก็พอสั่งไปเสร็จ 2-3 วันถัดไปก็มีข่าวเรื่องของเจ้าเนี่ยที่ เป็นของปลอมออกมานะเขาก็มีเปรียบเทียบกันนะ2ตัวนะว่ามันแตกต่างกันยังไงซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ของนี้นะ ทีนี้พอ ของมันเพิ่งมาส่งเมื่อวาน เวอร์ชันแองกัสเนี่ยก็ เลยรีบแกะเลย เห็นกล่องก่อนกล่องหน้าตาแบบนี้ กล่องอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับด้านหน้าด้านข้างประมาณนี้ด้านบน นะฮะ แล้วก็ทีนี้ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกว่าของแท้มันเป็นยังไงนะครับวันนี้มีโอกาสไปเดินสะพานเหล็กที่สะพานเหล็กเขามี ของแท้ขายผมก็ถามว่าพี่นี่แท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่บอกโอ้ยโดนมาแล้วละสิ <laughs> ใช่ครับโดนมาแล้วครับเขาบอกนี่ของแท้นี่ผมก็เลยเอากล่องมาเปรียบเทียบดูนะครับ
เจ๊งล็อตไหนก็เจ๊งทั้งล็อตเลยอ่ะ
อ๋อเขาโดนเหมือนกันใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนผมยังไม่โดนเลย
อ๋อเหรอโชคดี
เพียงแต่ว่าผมเช็คเจ้าที่สั่งค่อนข้างดุครับ
เออ
คือกว่าจะยอมสั่งอ่ะก็ดูประมาณหลายรอบอ่ะ อย่างอีกล็อตหนึ่งที่รอสั่งเข้ามาก็จะเป็นล็อตที่สั่งจากจีนมาเหมือนกันอันนั้นก็เช็คเรตติ้งร้านอยู่นานครับ
อ๋อ
ให้เพื่อนที่เป็นคนจีนช่วยกันเช็คให้
อ๋ออ๋อเพราะเราต้องสั่งทีเยอะๆใช่ไหมอ่า
ก็สั่งมาประมาณนึงอะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถามว่าใครจะกล้าสั่งทิ้งไว้เยอะๆถูกไหม
แต่นี่ตัวมันเล็กกว่าไอตัวกล่องสุ่มใช่ไหม
ก็ใกล้เคียงครับเล็กกว่าหน่อยหน่อย
ผมรู้สึก เออเล็กกว่านิดนึงที่ แล้วของที่ผมได้มาแม่งง่อยแบบว่าขากระดอกแดกด้วยอ่ะ
อันนี้ค่อนข้างแน่นครับเมื่อกี้ผมได้มาปุ๊บผมก็เปิดทีละกล่องดูเลย
นี่มีโชว์ไหม
ไม่ได้มีครับขายก่อนครับ
เอาละ <laughs> อันนี้เป็นตัว ที่ของ McDonald จีนนะครับ
ให้ระวังกันนิดนึงเรื่องช่วงนี้
ที่เป็นงาน เขาเตือนให้ระวังของปลอมออกมาเยอะ เดี๋ยวของปลอมเป็นยังไงเดี๋ยวผมกลับไปรีวิวเทียบให้ฟัง <laughs> อันนี้เราขอดูกล่องแท้ก่อนว่าของแท้หน้าตาแบบนี้นะฮะ
ผมพอบอกได้ครับอย่างแรกสุดนะครับก็คือตรงฝ่าเท้าครับฝ่าเท้ามันจะมีตัวนี้จะมีลายไอพ่น อย่างที่สองคือมือมันจะหมุนได้ครับของแท้หมุนได้
แต่ว่า
และอย่างที่สามปืนบนหัวครับ
รูตรงปืนนะ
ปืนบนหัวจะมีให้
ปืนที่ผมไม่ได้สังเกตแต่ว่าท้ายเท้าผมไม่มีแล้วมือหมุนไม่ได้แล้วมือ detail นี่ยังห่วยอ่ะ
ใช่ครับ
คือแกะออกมาก็เอะใจแล้วล่ะ
ก็เอะใจแล้ว
เอะใจแล้ว
แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งคือตรงหน้าอกอันนี้ผมยังไม่ได้เทียบ
ตรงแผงใช่
ตรงหน้าอกตรงเนี้ย
แผงของผมตัน
แล้วก็หัวตรงนี้ครับ นิดนึง
ของผมตรงแผงหน้าอกตัน
ครับ
<laughs>
เสียวไส้เหมือนกันครับ
อันนี้กล่องเท่าไหร่นะที่ขาย
อยู่800 บาทครับผม
800 800อันนี้ฐานนะฐานเขาขายแยกนะครับ199เป็นฐาน มากับอยู่คู่กับชุดนี้เลยนะ กล่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ากล่องเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับสีสันเหมือนกันเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะพิมพ์ ถ้ามาดูเห็นหรือไม่รู้นะในกล้องนะครับมันจะมีพิมพ์นูนด้วยนะตรงเนี้ยมันจะเป็นนูนออกมา กล่องมันจะนูนนิดนึง รอยพิมพ์มันจะนูนเงี้ย นูนแล้วก็ เหมือนกันเลยตัวหนังสือตรงนี้ก็เหมือนกันจะพิมพ์นูนนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะพิมพ์นูนเหมือนกันเลยกล่องแท้ก็หนึ่งอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ความคมชัดก็เรียกว่า ของแท้เหมือนจะคมชัดกว่าหน่อยหนึ่งแต่มันนูนเหมือนกันเลยนะเนี่ยหนังสือเงี้ยเห็นไหม พิมพ์ถือว่าเรียกว่างานกล่องนี้เนี้ยบมากนะสำหรับกล่องนี้นะ แต่ที่แตกต่างเลยนะครับคืออันนี้คือตัวของที่ได้มาข้างในนะนี่อันนี้คือตัวกันดั้มนะครับ ตัวที่เราได้มาจากกล่องนี้นะฮะ นี่ เห็นไหม โลแมคโดนัลล์แต่ดูเนื้อพลาสติกดิเห็นไหม ผมก็ไม่ได้ดูยังไม่เห็นของแท้นะแต่ว่า ผมเข้าใจว่าเนื้อพลาสติกมันไม่น่าจะห่วยแบบนี้ แล้วก็จุดที่ต่างนะครับอย่างเช่น ในตรงของหน้าอกเนี่ยเห็นไหม หน้าอกเขาเนี่ยตัวนี้มันจะตัน งี้ ตันเลยแล้วก็มือตัวเนี้ยเขาบอกว่าของแท้มันจะต้องหมุนได้ไอ้นี่มันหมุนไม่ได้นะแข็ง แข็งเป๊กเลย แล้วก็ กำปั้นเห็นไหมร่องมันตื้นร่องมันตื้นมาก เหมือนพวกโมจีนอะ ร่องมันจะตื้นอย่างนี้เลย <laughs> นี่แล้วก็เห็นเขาบอกที่ร้านบอกว่าตรงเขาก็จะไม่เหมือนกันนะ เขาตรงเขานะบริเวณเขาอะไรเงี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต่างชัดๆเลยคือเท้าเห็นไหม ผมมาเห็นตอนหลังเองว่าอ๋อถ้าเท้าเรียบๆเงี้ยปลอมแน่นอนของแท้จะมีไอพ่นด้วย นะครับ แล้วก็ด้านหลังเห็นเขาบอกว่าไอพ่นด้านหลังก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะตัน เห็นไหมขนาดไอพ่นจะตัน ของแท้จะไม่ตันจะเป็นบุ๋มลงไปนะ นี่ <laughs> ก็เลย สรุปออกมาก็ตามนั้นฮะได้ของปลอม เพื่อนๆที่จะซื้อเจ้าแองกัสกันดั้มตอนนี้นะครับ ก็ยังไงก็ระวังหน่อยแล้วกันนะฮะ หาจากร้านที่เชื่อถือได้แล้วก็ อย่าให้ราคามันถูกเกินไปนะถ้าราคาถูกต่ำกว่า500เนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่าปลอมแน่นอน เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ของมันไม่มีละ มันที่ทางที่ร้านที่ผลิตเขาบอกว่าตอนนี้ของมันขาดตลาดละเพราะฉะนั้นที่มีขายในท้องตลาดตอนนี้มันส่วนมากจะเป็นของปลอมหมดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครดูหนึ่งก็อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หลายๆคนก็ดูด้วยนะครับ ว่า ใครจะซื้อตอนนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ขอเท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ